แม่มาอัปเดตทองกวาวนะคะ พอดีแม่พาแม่กำไลทองกับพี่ทองทิวมาฉีดยาวันนี้ แม่ก็เลยมาดูทองกวาวด้วยเลยเนาะ คุณหมอบอกว่าน้องยังต้องอยู่โรงพยาบาลนะคะ เพราะว่าน้องยังอ้วกอยู่ค่ะ คุณหมอบอกว่า ถ้าน้องยังอ้วกอยู่ยังไม่อยากให้กลับบ้าน แล้วคุณหมอก็ฉีดยากระตุ้นเม็ดเลือดขาวให้น้องค่ะ พอดีเม็ดเลือดขาวน้องมันต่ำค่ะ แม่เอาเสื้อมาให้น้องใส่ค่ะ อยากกลับบ้านเหรอลูก ฮะเดี๋ยวได้กลับนะลูกนะคนเก่งของแม่ อยู่รักษาตัวให้หายก่อนนะลูกนะ อยู่รักษาตัวให้หายก่อนเดี๋ยวค่อยกลับบ้านเรานะลูกนะ เออ หนูไม่อ้วกนะลูกนะ หนูไม่อ้วกนะแล้วเดี๋ยวได้กลับบ้านนะลูกนะ น้องยังต้องให้น้ำเกลืออยู่นะคะ ยังต้องให้น้ำเกลืออยู่ค่ะ อยู่นี่ก่อนนะลูกนะคนเก่งนะ เดี๋ยวค่อยกลับบ้านเรานะลูก รักษาตัวให้หายก่อน แม่กิ่งขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ ที่ได้ช่วยสมทบทุนค่ารักษาน้องทองกวาวมาค่ะ แล้วก็แม่กำไลทองพี่ทองทิวที่จะต้องมาคอยฉีดยา อยู่เรื่อยๆค่ะ ครับขอบพระคุณมากนะคะ ขอให้ผู้ใหญ่ใจบุญที่เมตตามามีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ทองกวาวขอบพระคุณมากค่ะ ที่ทำให้หนูได้ ได้รักษาตัวที่โรงพยาบาล ขอบพระคุณค่ะ นะลูก หนูหายไวๆนะลูกทองกวาวนะ นะลูกนะ แต่แม่มาดูใหม่นะลูกนะ
มันติดเหมือนวันแรกอ่ะคือพอขยับแล้วมันก็เข้า
สวัสดีค่ะ แม่พากำไลทองมาฉีดยาเข็มสามนะคะ
ก็เลยไม่รู้ว่าอะไรจุดนั้นอ่ะ
ยาที่น้องท้องเสียแล้วก็อ้วกอะค่ะ เดี๋ยวก็หายนะลูกนะ เดี๋ยวก็หายแล้วนะ คนเก่ง อืม แต่ฉีดยาวันนี้ก็หายแล้วลูก
อ่ะอันนี้กำไร
พี่ทองทิวก็มาฉีดยานะคะ วันนี้ พี่ทองทิวยังไม่ค่อยกินอาหารค่ะ ยังไม่ค่อยกินอาหารนะ แม่ก็เลยยังต้องต้องพามาฉีดยาอยู่ค่ะ
แล้วทองทิวเป็นเป็นยังไงบ้างคะ
ทองทิวน้องยังไม่กินอาหารค่ะคุณหมอกินไปแค่คำหนึ่งสองคำก็ไม่กินละ
มีมีอ้วกมีถ่ายอะไรไหม
ถ่ายไม่ไม่เห็นเขาถ่ายนะ แต่อ้วกอ้วกวันนี้ยังไม่เห็น
วันนี้ไม่เห็นไม่กินอาหารเนาะ
ค่ะแต่ไม่กินอาหาร ดูผอมลงเยอะเลย
ร้อยหนึ่งจุดแปดครับ
ไม่มีไข้ใช่ไหมคะ
ไม่มีไข้ ฉีดยา ว่ามีนิ่วเป็นเม็ดติดอยู่ไหม
เดี๋ยวคุณหมอจะเจาะเลือดพี่ทองทิวไปดูนะคะว่าน้อง ติดเชื้ออะไรหรือเปล่า เพราะว่าน้องยังกินไม่ค่อยกินค่ะ แล้วคุณหมอก็ฉีดยาแค่อ้วกกับฆ่าเชื้อให้แล้ว เดี๋ยวเจาะเลือดไปดูก่อนนะลูกนะ